สำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลก ขอรายงานสภาวะการผลิตพืชประจำเดือนสิงหาคม 2568 ภายใต้สภาวะการผลิตพืชช่วงเดือนเมษายน ถึงสิงหาคม 2568 จังหวัดพิษณุโลกเป็นเมืองเกษตรกรรม มีพื้นที่ที่ขึ้นทะเบียนกว่า 3,451,316.30 ไร่ โดยจำแนกพื้นที่การเกษตรรายพืช ได้แก่พื้นที่นาข้าว 1,637,791.67 ไร่ พื้นที่พืชไร่ 1,099,644.08 ไร่ และไม้ผลไม้ยืนต้น 713,925.55 ไร่ สำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกได้ดำเนินงานขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี 2568 ในทุกชนิดพืช โดยผลการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรในพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัด ได้แก่ ข้าวนาปี 73,400 ครัวเรือน มีพื้นที่ 1,237,363.64 ไร่ ราคาเฉลี่ยข้าวเปลือกเจ้าที่มีความชื้น 15% ราคาอยู่ที่ 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตัน เริ่มทำการเพาะปลูกตั้งแต่ 1 เมษายน 2568 เป็นต้นมา ซึ่งเกษตรกรที่มีแหล่งน้ำในพื้นที่หรือน้ำบาดาล เริ่มทำการเพาะปลูกแล้ว แต่ในบางพื้นที่ยังไม่สามารถเพาะปลูกได้ เนื่องจากต้องรอน้ำฝน ซึ่งจังหวัดพิษณุโลกมีผลผลิตเฉลี่ยที่ 577 กิโลกรัมต่อไร่ แหล่งผลิตที่สำคัญได้แก่ อำเภอพรหมพิราม ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีพื้นที่การปลูก 34,848.22 ไร่ ให้ผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ 742 กิโลกรัมต่อไร่ คาดการณ์ว่าช่วงปี 2568 มีการรับซื้อผลผลิตที่มีความชื้น 14.5% รับซื้อที่ 7.05 ถึง 8 บาท 2 สตางค์ต่อกิโลกรัม แหล่งผลิตที่สำคัญคืออำเภอชาติตระการ มันสำปะหลังพื้นที่ปลูก 85,139.86 ไร่ พื้นที่ปลูกที่สำคัญได้แก่อำเภอวังทอง โดยให้ผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ 2,967 กิโลกรัมต่อไร่ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1 บาท 73 สตางค์ต่อกิโลกรัม อ้อยโรงงานเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญของจังหวัดพิษณุโลกอีกพืชหนึ่ง มีพื้นที่ปลูก 15,549.35 ไร่ โดยแหล่งผลิตที่สำคัญอยู่ที่อำเภอบางระกำ ผลผลิตที่ได้เฉลี่ยอยู่ที่ 10,648 กิโลกรัมต่อไร่ และสุดท้ายยางพาราพื้นที่ปลูกอยู่ที่ 114,592.98 ไร่ แหล่งผลิตที่สำคัญคืออำเภอนครไทย ในส่วนราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 ของตลาดกลางยางพารากยท ปี 2568 ในเดือนกรกฎาคม ราคาอยู่ที่ 65 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัม และราคายางแผ่นดิบปี 2568 ในเดือนกรกฎาคม ราคาอยู่ที่ 63 บาท 53 สตางค์ต่อกิโลกรัม การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนั้น เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการช่วยเหลือเกษตรกร อีกทั้งเป็นการลดความเสี่ยงพร้อมช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืช ตลอดจนความช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างครบถ้วน รวมถึงหน่วยงานภาครัฐสามารถนำข้อมูลไปวิเคราะห์ วางแผนด้านการตลาด เพื่อการปรับปรุงการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลก จึงได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรมาขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันในทุกชนิดพืช หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลก และสำนักงานเกษตรอำเภอทั้ง 9 อำเภอ